เส้นลงไปนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันนะ ใส่แต่น้ำเปล่านะครับ น้ำซอสลงไปนะครับ โอ้ลูกค้าเยอะมากนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ผัดไทยยี่สิบบาทนะครับ ผัดไทยสาเกตนะครับก็พิกัดที่ ตลาดนัดคุณนายจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ลูกค้าเยอะมากๆนะครับร้านนี้ขายชุดละยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นอะไรครับพี่ เส้น
เส้น พระอาทิตย์พี่
เส้นพระอาทิตย์นะ
ครับ
ร้านนี้ขายดีนะครับทุกคนทำ ผัดขึ้นใหม่ๆนะฮะกระทะต่อกระทะเลยนะครับตักไม่ได้หยุดเลยนะ ตัวนี้เราผัดกับน้ำมันอะไรครับพี่
ไม่ใส่น้ำมันครับ
ไม่ได้ใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำเปล่าใช่ไหมครับ
ใส่น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำซอส
น้ำเปล่าแล้วก็น้ำซอสนะทุกคน ผัดครั้งหนึ่งได้กี่ห่อครับพี่
ประมาณสิบสองสิบสามห่อครับ
สิบสองสิบสามห่อนะ
โอ้
นี่ครับอ๋อตัวนี้เป็นน้ำซอสนะ ก็จะมีกุ้งนะครับทุกคน น้ำซอสนี่ก็จะเป็นสูตร
ครับของทางร้านครับได้ครับ
ทางร้านเลยใช่ไหมครับพี่ ผมเดินผ่านมาเห็นคนรุมเยอะมากนะครับเต็มหน้าร้านเลยนะทุกคน อันนี้คือพี่ผัดทั้งวันเลยใช่ไหมครับพี่ บอกได้ไหมครับวันละกี่กระทะ
บางวันก็ ยี่สิบกว่ากระทะก็มีครับ
โอ้ ประมาณประมาณยี่สิบกว่ากระทะเลยนะ
ยี่สิบกว่า ยี่สิบสามสิบก็มีบางวัน
ครับ นี่ใส่ อันนี้เป็น
เต้าหู้กับไข่
เต้าหู้นะฮะกับไข่นะครับ นะฮะ ขายไม่ได้อยู่เลยนะครับมีราคาเดียวใช่ไหมครับพี่
ราคาเดียวครับยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะไม่มีราคาพิเศษนะ
พิเศษก็มีครับเออพิเศษสามสิบครับ
ขาย พิเศษสามสิบบาทนะ
ครับ
แต่ส่วนมากลูกค้าจะมาซื้อราคายี่สิบบาทตามหน้าร้านเลย
ครับ
ใส่ถั่วงอกลงไปแล้วก็จะเป็น
ไม่ใช่
เป็นผักอะไรครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ อันนี้เสร็จยังพี่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะแป๊บเดียวนะไม่นานนะครับ
แป๊บเดียว
เพราะว่าน้ำซอสเราปรุงสำเร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้วันละยี่สิบกว่าท่าแล้วครับทุกคนดูนะลูกค้านะครับ โอ้ลูกค้าเยอะมากนะครับ วันนี้กระทะนี้กระทะที่เท่าไหร่แล้วพี่ พอจำได้ไหม
สิบสามกระทะแล้ว
สิบสามแล้วนะ นะครับ ปริมาณห่อยี่สิบบาทนะครับ พิเศษสามสิบบาท ส่วนมากเลยเราก็จะตักในราคายี่สิบบาทไว้ก่อนนะใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วแต่ถ้าลูกค้าจะสั่งพิเศษก็ได้
อืมครับถ้าลูกค้าจะสั่งพิเศษก็เราก็จะตักให้นะแต่ก็นี่คือราคายี่สิบบาทนะครับทุกคนปริมาณนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีถั่วนะครับตัวนี้เป็นถั่วทางร้านเราคั่วเองเลยไหมครับ
ทำเองค่ะ
ทำเองเลยนะ โอ้ห่อให้อย่างสวยเลยนะครับ ห่อไวมาก เขาก็จะมีนะครับ เครื่องปรุงให้นะครับก็จะเป็นพริกน้ำปลาแล้วก็มีตะเกียบให้นะครับ ผัดไทยยี่สิบบาทขายดีมากนะครับ ทางร้านเรามีรับสอนสูตรหรือว่าออกงาน อีเวนต์นะพี่ออกงาน นอกสถานที่ไหม
ออกงานครับ
มีอยู่นะในเขตไหนครับในเขตสมุทรสาครไหม ครับเบอร์โทรตามหน้าร้านเลยไหมครับพี่ นะ เบอร์โทรศูนย์แปดสี่นะครับ สามเก้าสอง เก้าเก้าสองศูนย์นะครับ ผัดไทย สาเกตนะครับ รับออกงานนอกสถานที่ก็โทรมาติดต่อทางร้านเขาได้นะครับ วันละยี่สิบกระทะเลยนะโอ้ไม่ธรรมดานะครับ ห่อละยี่สิบบาท ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ขายยี่สิบบาทก็ถือว่า ขายถูกมากนะครับคือทางร้านอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ใช่ไหมครับพี่
ดูห่อ
เบี้ยวห่อหนึ่ง
ครับขึ้นมาแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะครับ ไวมากนะครับห่อละยี่สิบบาทลูกค้ารุมแป๊บเดียวจะหมดแล้ว
ยี่สิบร้อนๆเลยครับ
ขาย มานานหรือยังครับพี่ผัดไทยเนี่ย
ขายได้ไม่นานนะครับ
ครับ ยังได้ไม่นานนะก็ตัวนี้คือเป็นสูตรทางร้านเราเลยไหมครับคิดคิดเองไหม
สูตรแล้วครับ
ครับ
สูตรเอามากับกับเพื่อนครับ
อ๋อครับ เป็นเพื่อนสอนมาอีกที
เพื่อนสอนมา
ครับ
เพลงเริ่มดังแล้วเด็ก
<laughs> มาแล้วพี่เขาคิดเขาคิดว่าเรากลับแล้วหรือเปล่า
ก็เดี๋ยว
มาดูกระทะนี้ต่อนะครับ เส้นลงไปนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันนะ ใส่แต่น้ำเปล่านะครับ
ยี่สิบร้อนๆเลยครับ ยี่สิบบาทร้อนๆเลยครับ
น้ำซอสลงไปนะครับ ทำไวมากแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ กระทะหนึ่งน่าจะไม่เกินห้านาทีนะพี่นะ
มาห้า
ใส่ถั่วไหมคะ
เต้าหู้แล้วก็ไข่ลงไป
ยี่สิบร้อนๆเลยครับ
แป๊บเดียวนะครับทุกคน หมดแล้วนะครับ
รอคิว
คิวแน่นมากครับ อ๋อขึ้นใหม่ๆร้อนๆเลยครับลูกค้า
นานๆมาครั้งนะคะ
ยี่สิบร้อนๆเลยครับ ยี่สิบร้อนๆเลยครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม